สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ จะมานำเสนอวิธีการทำตู้อบบอนสีนะครับ จากวัสดุเหลือใช้ หรือพูดง่ายๆว่า ดี ไอ วาย ตู้อบบอนสีจากของเหลือใช้นะครับ มูลค่าก็คงจะไม่ถึงหลักร้อยหรอกครับที่เอามาทำนี่นะครับ ให้ถ้าทุกท่านมีวัสดุที่เหลือใช้หรือไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าเลี้ยงบอนสีไม่มีตู้อบนะครับก็มาทำดูนะครับ ยิ่งที่เราถ้าเราสั่งบอนสีมานะครับบางครั้งเขาอาจจะส่งแบบตะกร้านะ นี่อย่างนี้ครับเขาส่งแบบตะกร้าเราเอาตัวนี้มาทำที่อบเลยก็ได้นะครับ วัตถุที่เราจะใช้นะครับก็ของผมก็จะมีตะกร้านะครับจากที่สั่งบอนสีตะกร้าที่ไม่ใช้และเก้าอี้เก่านะครับ เก้าอี้เก่าที่เป็นลักษณะนี้นะครับทุกท่านไม่ใช่เก้าอี้ใหม่นะครับที่มันหัก มันหักเป็นอย่างนี้ ที่เรานั่งไม่ได้นะครับเรามาทำตู้อบบอนสี นี่คืออุปกรณ์ชิ้นแรก ชิ้นต่อไปก็คือถุงพลาสติกครับ ถุงพลาสติกเราก็ไปหาซื้อขนาดเนี่ย แต่ผมมีขนาดทั้งขนาดนี้และขนาดใหญ่สุดยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ อันสุดท้ายก็คือหนังยางนะครับ หนังยางเอาไว้รัด เอาเรามาลงมือทำกันเลย ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้เลยครับท่าน ผมจะทำให้ดูจนถึงเอาตู้อบบอนสีใส่เอาบอนสีใส่เลยอุ้ย โอ้ตัวนี้ขาด เดี๋ยว ถุงยางขาดหาใหม่ แต่ความน่าจะง่ายกว่า ถ้าถุงมันพอดีมันจะใส่ยากนิดหนึ่งต้อง ต้องใช้ความระมัดระวัง นี่นะครับ อันที่สองนะครับเป็นตะกร้า ตัวนี้ผมใช้ถุงใหญ่เลย เนี่ย สุดท้ายนะครับเก้าอี้แดงนะครับ ที่มันหักนะครับ เออ ที่มันหัก หลักการกันเหมือนกันครับผม คว่ำ เอาถุงสวมเข้าไปเลย ถุงไซส์นี้ก็ประมาณยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ครับใหญ่สุดหรือใหญ่ๆกว่านี้ก็ได้ยิ่งดีเราใส่ง่าย ของเหลือใช้ที่เราไม่มีนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้นำมาใช้ครับ มูลค่าที่ทำนี่ก็คงจะไม่เท่าไหร่ นะครับได้แล้วครับ เอาเรามา เอาบอนใส่เลยนะครับ ท่านเตรียมเสร็จท่านก็หาวัสดุที่สามารถรองน้ำได้นะครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับวัสดุ ที่ไม่ใช้ ของผมไม่นี่ แล้วท่านก็เติมน้ำนะครับ เพื่อให้บอนสีของเรามีน้ำดื่มน้ำกิน ประมาณสักหนึ่งนิ้วครับผม โอ้ แล้วก็นำบอนสีที่เรามีนะครับ แล้วก็นำบอนสีของมีที่เรามีนะของผมนี่คือต้น ต้นลูกเลนูนครนะครับต้นกระเปียก ใส่เข้าไป ส่วนต้นนี้ก็คือ พรหมพิมานนะครับ นี่แตกยอดดี ส่วนต้นสุดท้ายก็คือเพชรเจ็ดสีนะครับ ที่จะใส่เข้าไป สุดท้ายทุกท่านก็ไม่มีอะไรยากครับ รัดปากรัดยังไงก็ได้ฮะ ถ้าใช้วัสดุนี้ ข้อดีอย่างหนึ่งคือ เวลามันแฟบมันไม่แฟบมันก็แฟบอยู่นะครับแต่ว่ามันมี โครงสร้างของตะกร้าหรือเก้าอี้เรานะครับผม ไม่เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ก็เหมือนกัน หน้าหนาวต้องมีตู้อบนะครับ แต่ผมสังเกตผมอบไว้นะ มันจะโตเร็วนะ เออมัน สองวันเนี่ยแทงหน่อแทงหยอดแทงหลอดขึ้นมาเลย เห็นไหมครับทุกท่านเราจะได้ตู้อบบอนสีแบบง่ายๆและราคาไม่แพงนะครับ ที่เรานำวัสดุที่เราไม่ได้ใช้ ในบ้านเราครับ เอามาทำเป็นตู้อบบอนสีนะครับโครงสร้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะถึงจะแฟบแต่ว่ามันมีโครงสร้างของเก้าอี้ของตะกร้านะครับไม่ให้ ตัวถุงพลาสติกนี้ไปติดกับใบบอนนะครับ โอเคนะครับทุกท่านถ้าติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามและครั้งสุดท้ายกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับชม วิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ